สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอัปเดตในส่วนของนกแก้วซันต้านะครับ แล้วก็ จะเป็นนกแก้วเทคนะครับ อยู่ในนี้1ตัวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นซันต้าแล้วก็เป็น yellow 2ตัวนะครับนี่นะครับอันนี้ yellow นี่จะเป็นซันต้าไซส์ใหญ่นะครับทั้งหมดนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะครับปลานกแก้วซันต้านะครับ เอาไปเลี้ยงรวมกับพวกปลามังกรนะครับ พวกปลาเมดต่างๆนะครับผม ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ สวยมากนะครับ กินจุ กินเยอะมากนะครับบอกเลย พี่ท่านใดที่อยากจะเอาไปเลี้ยงรวมกับพวกปลามังกรนะครับ เป็น tank mate ที่สวยมากนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมทางฟาร์มมีบริการจัดส่งถึงบ้านจัดส่งให้ทั่วไทยครับ สวัสดีครับ